สวัสดีครับ ตามปกติแล้วเวลาที่เพื่อนๆต้องการแชร์สัญญาณอินเทอร์เน็ตผ่าน Personal Hotspot หรือ Hotspot ส่วนบุคคลให้กับคนในครอบครัว หรือเพื่อนๆผ่าน iPhone และ iPad ขั้นตอนทั่วไปทำได้ 2 วิธีครับ วิธีแรกในหน้าจอ Home แตะไอคอนการตั้งค่า แตะ Hotspot ส่วนบุคคล แล้วแตะเลือกเพื่อเปิดหรือปิด เพื่ออนุญาตให้ผู้อื่นเข้าร่วม หรือแชร์การเชื่อมต่อได้นั่นเองครับ วิธีที่ 2 คือการแตะบนขอบด้านบนขวาของหน้าจอแล้วลากลงมาเพื่อเปิดศูนย์ควบคุมหรือ Control Center จากนั้นแตะในกรอบการตั้งค่าเครือข่ายไร้สายค้างไว้ ในกรอบตัวเลือกที่แสดงขึ้นมา แตะ Hotspot ส่วนบุคคลมุมล่างขวา เพื่อเปิดหรือปิดการแชร์นั่นเองครับ ทั้ง 2 ขั้นตอนแม้จะทำได้ไม่ยาก แต่ก็ต้องแตะหน้าจอหลายทีเพื่อจะเปิดหรือปิด Hotspot ได้ จะดีกว่าไหมถ้าเราสามารถแตะทีเดียว เพื่อสลับการเปิดและปิดได้ง่าย ๆ ทันทีทำได้อย่างรวดเร็วทำได้ง่ายๆ แถมยังทำได้ฟรี ไปดูวิธีกันเลยครับสำหรับวิธีการสลับเพื่อเปิดหรือปิด Hotspot ได้ง่ายๆ จะทำผ่าน shortcut หรือคำสั่งลัดนะครับ ก่อนอื่นให้ตรวจดูว่ามีแอปคำสั่งลัดหรือ shortcut ใน iPhone หรือ iPad หรือเปล่า แอปนี้จะมาพร้อมกับ iOS หรือ iPadOS เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆเผลอลบแอปนี้ไป สามารถดาวน์โหลดใหม่ได้ฟรีจาก App Store ครับ เมื่อมีแอปพร้อมแล้ว ให้เปิดแอปคำสั่งลัดขึ้นมา แตะหัวข้อคำสั่งลัดด้านล่าง เราจะไปสร้างคำสั่งลัดใหม่ที่ทำได้ง่ายๆกันเลยครับ ให้แตะเครื่องหมายบวกด้านบน แล้วแตะเพิ่มการทำงาน แตะในช่องค้นหาด้านบนแล้วพิมพ์คำว่า Hotspot ในผลลัพธ์การค้นหาที่แสดงขึ้นมาด้านล่าง แตะตั้งค่า Hotspot ส่วนบุคคล ในหน้าจอที่แสดงขึ้นมา ให้แตะปุ่มหัวลูกศรสีน้ำเงินในวงกลม แล้วแตะคำสั่งเปลี่ยน จากนั้นเลือกสลับเปิดปิด แล้วแตะเสร็จสิ้น เท่านี้ก็เรียบร้อยครับ ได้คำสั่งลัดใหม่ในการสลับการเปิดและปิด Hotspot ส่วนบุคคลเรียบร้อยแล้ว ง่ายๆเลยครับ เราไปดูตัวอย่างการใช้งานกันครับ เริ่มจากสลับไปที่การตั้งค่า จะเห็นว่าตอนนี้สถานะ Hotspot เปิดอยู่ จากนั้นกลับไปที่แอปคำสั่งลัด แล้วแตะบนคำสั่งลัดที่เราสร้างขึ้นมา เมื่อแตะใช้งานแล้วให้สลับไปที่การตั้งค่า จะเห็นว่าตอนนี้ Hotspot ส่วนบุคคลปิดแล้วครับ จากนั้นกลับไปที่แอปคำสั่งลัด แล้วแตะสั่งงานอีกครั้ง เมื่อกลับไปที่การตั้งค่า ตอนนี้สลับมาเปิดอีกครั้งแล้ว ง่ายๆแบบนี้เลยครับ สลับเปิดปิดได้ง่ายๆ ด้วยการแตะเพียงครั้งเดียวเท่านั้น และเพื่อให้การใช้งานคำสั่งลัดนี้ทำได้ง่ายขึ้น เร็วขึ้น สะดวกขึ้น ไม่ต้องมาเปิดแอปคำสั่งลัดทุกครั้งที่จะใช้งาน เราจะไปเพิ่มไอคอนคำสั่งลัดนี้บนหน้าจอ Home ซึ่งทำได้ง่ายๆครับ ด้วยการแตะค้างไว้บนคำสั่งลัด ในเมนูที่แสดงขึ้นมา แตะแชร์ ในกรอบตัวเลือกการแชร์ที่แสดงขึ้นมา ให้แตะเพิ่มไปยังหน้าจอ Home ในหน้าจอที่แสดงขึ้นมา เพื่อนๆสามารถตั้งชื่อไอคอนได้ครับ เช่น ผมจะตั้งเป็นสลับ Hotspot เพื่อนๆอยากได้ชื่ออะไรก็ตั้งได้เลยครับ หรือถ้าอยากได้ไอคอนใหม่ต้องการเปลี่ยนไอคอน ให้แตะบนไอคอน จากนั้นในเมนูที่แสดงขึ้นมา เลือกถ่ายรูป เลือกรูปภาพ หรือเลือกไฟล์ที่ต้องการใช้เป็นไอคอนได้ครับ ในตัวอย่างนี้ผมจะใช้รูปเดิมไม่เปลี่ยนไอคอนอะไรนะครับ จากนั้นแตะเพิ่ม หน้าจอ Home จะเปิดขึ้นมา เพื่อนๆจะเห็นไอคอนคำสั่งลัดที่เราสร้างขึ้นมาพร้อมใช้ จากนี้ไปอยากเปิดหรือปิด Hotspot เมื่อไหร่ ก็แตะบนไอคอนเพื่อสลับได้ง่ายๆทันทีแบบนี้เลยครับ เพื่อนๆไปตั้งค่าคำสั่งลัดไปใช้งานกันได้เลยนะครับ เพื่อนๆอยากได้คำสั่งลัดในการใช้งานแบบไหนกันบ้าง คอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้นะครับ ถ้าผมหาวิธีได้จะรีบมาอัปเดตให้ทราบเลยครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ